ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสอนช่วงนี้ รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ ชีพจรตุ๊บตุ๊บตลอด
อืมดี
ขอหลวงพ่อชี้แนะครับ
ดี มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะคือหลวงพ่อพุธนะ ท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟัง ว่าเครื่องอยู่ของท่านนะคือดูหัวใจเต้น เต้นตุ๊บๆทั้งวันทั้งคืนเลย ท่านก็มีสติไปเลยนะ แล้วเห็นในร่างกายมันไม่ใช่เราเบอร์สามมาเห็นได้อยู่แล้วร่างกายไม่ใช่เราใช่ไหม ก็ดูหัวใจมันเต้นไป แล้วถ้าหลงเผลอก็รู้ทันเอา แล้วต่อไปมันจะเข้ามาที่จิตได้ จะรู้จิตนั้นเองอัตโนมัตินะ ทำได้ดีนะเบอร์สามอะ ดูหัวใจเต้นไปนั่นแหละดีละ สะเทือนนะ สะเทือนชีพจรก็สะเทือน มันสะเทือนได้ทั้งตัวเลย ถ้าสติเราละเอียดนะ หัวใจเต้นตุ๊บมันสะเทือนทั้งตัว เห็น แต่ก็อย่าถลำลงไปจ้องมัน อาศัยเห็นหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเป็นวิหารธรรม แล้วถ้าจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งรู้ทันนะ อาศัยหัวใจเต้นเป็นวิหารธรรมแล้วก็คอยรู้ทันจิตตนเองไว้